ช่วยฟังให้ชัดๆด้วยกังหันลม
ใส่ไม่ได้
หนาวแบบติดลบ
ชิลีนะชิลีไม่ทำหมอไม่บอกเหรอโอ้ยว้าว so windy มามี
ถึงแล้วนะคะ
ถึงที่ไหนครับพี่
Signature ของฮอลแลนด์เป็นเอ่อ windmill
วันนี้วันนี้เรามาทำอะไรครับพี่
Windmill ก็คือเป็นบ้านที่เป็นกังหันลม กังหัน
ฟังไอ้ที่หางตงหางตงอยู่ในเมืองไทยไม่ใช่เหรอพี่หางตงที่เชียงใหม่ไม่ใช่เหรอ
ลม ช่วยฟังให้ชัดๆด้วย
อะไรนะ
กังหันลม
กังหันลม
ไม่ใช่หางดง
กังมาทำอะไร
กังหันลมก็เอาไว้ให้ลมพัดไง แล้วบ้านก็จะเย็นสบาย
<laughs>
น้ำพุ่งเนี้ยเหรอ
ปั่นกระแสไฟเปล่า
ปั่นกระแสไฟปั่นกระแสน้ำอะไรสักสักอย่าง
ปั่นกระแสไฟแล้วเปล่า
ไม่ได้เป่าให้บ้านเย็นสบาย กังหันที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะคะ เขามีไว้เพื่อเปลี่ยนพลังงานลมไปหมุนใช้เพื่อใช้ในการทำงานประเภทอื่น อย่างเช่นโรงโม่หรือว่าใช้ในการบดอัดธัญพืชเมล็ดพันธุ์ให้ละเอียด นอกจากนี้ยังมีใช้ในการวิทน้ำอีกด้วย ก็คือเปลี่ยนพลังงานลมให้กลายเป็นพลังงานอย่างอื่น เอาไปใช้งานอย่างอื่นได้นะคะ
เราเข้ามาที่พลัมใหญ่แล้ว
เราเข้ามาที่พัดลมใหญ่
Oh my god
อ๋อเห็นไหม
that's scary โอ้โหมันมีอันนี้อะไรหรอกพี่หน่อย
โอ้มันเป็นไม้หมดเลยแบบนี้
พี่ไม้หมดเลยเหรอ
มีความร้อนออกมา
ใช่ไปขอให้ขึ้นไปเดียวว้าว
So the wind power
Wind power, yeah.
can make this.
I'm sorry.
อ๋อ Ma- making a wood. อ๋อ cut the wood, you see? Cut the wood.
So for only kind of good, eh?
พลังงานลมอ่ะใช้ตัดไม้ได้ เราก็ไม่ต้องใช้พลังงานคนสำหรับ windmill นะคะ เขาบอกว่าภายนอกของทุกอันน่ะมันดูเหมือนกันใช่ไหมเหมือนจะเป็นบ้านๆแล้วก็มีกังหันเหมือนกัน แต่ว่าข้างในของแต่ละหลังเนี่ยไม่เหมือนกันเลย คืองานที่เขาทำอ่ะ การที่เขาเปลี่ยนพลังงานลมไปทำอะไรเนี่ยเขาไม่เหมือนกันเลย อันตะกี้เราไปดูที่ตัดไม้มาเนาะแต่อันเนี้ยเขาทำเอ่อทำพวกเมล็ดพันธุ์เมล็ดเมล็ดธัญพืชอะไรอย่างเงี้ย อ่ะเราเข้าไปดูกัน
พี่ไม่มีเนาะ What's that?
เอ่อ
What's that?
something.
<laughs> คุยหน่อย
Special
คุยหน่อยคุยหน่อยคุยหน่อย talk talk
Daddy เขาชมว่ากระเป๋าไอสวย
สวยเหรอจริงเหรอ
ไอจะเกือบจะขายให้เขาละ
ขายเขาดิ you you wanna buy
เขาบอกว่าหาซื้อไม่ได้ที่ฮอลแลนด์
มันไปไหน
เรากำลังจะไปเอ่อ Wooden Shoes Factory เป็นโรงงานที่ทำรองเท้าจากไม้ อะไรลูก ไปโดนอะไรมา เล่นกันแต่แก้เหรอ
ใครอ่ะใครทำ
โอ้
ฮะใครทำอ่ะ
เล่นกันดีๆสิลูกไม่ทำอย่างนั้น
โอ้ยรองเท้าสวยสีนี่
ของเด็ก
สีนี่สวยมากเลยอ่ะสวยไหม
ลูกอยากใส่ไหม
อยากใส่เปล่าชีรินสวยมากเลยอ่ะไป
ทำจากไม้ลูก
เราต้องไปฟังเขาอ่ะมันมีปะ
เดี๋ยวมามีไปฟังเขาเอาเดี๋ยวมีซื้อคู่เล็กๆไปฝากแบบนี้ดีไหมแต่ใส่ไม่ได้นะ
ใส่ไม่ได้
เออ นี่นี่นี่
นี่อ่ะคนนี้อ่ะคนนี้
อันนี้ใหญ่มาก
ไม่มีอะไรทำมันใส่รองเท้าใหญ่โอเค let's go มามีไป
จ๋า
นี่ไปดูละมี please
ใช่
ไม่มีที่นั่งเนี่ยดูดิตัวนี้มีที่นั่งไม่นั่ง
Okay, first of all, good afternoon, everybody.
ชิลลี่ฟังนะ เขาจะสอนวิธีทำรองเท้า
Okay, first of all, good afternoon, everybody.
Good afternoon.
เป็นน้ำแข็งเลยนะคะ
น้ำแข็งเลยเหรอ
นกเดินได้เลยดูสิ
โอ้ยจริงเลยเดินได้เลยอ่ะอันนี้ไม่ใช่หลงแล้วครับอันนี้เป็นเป็ด
เป็ดหัวเขียว
เป็นน้ำแข็งหมดเลยอ่ะฮะ
ใช่ เดินไหมลองเดินไหมเดี๋ยวไอลองลงไปก่อนนะ
โอเคไป โอเคไป
<laughs> รีวิวว่าสิ่งนี้อร่อยมากนะคะ เป็นเอ่อ traditional choco stroopwafel มันเป็นคาราเมลแล้วก็ช็อกโกแลตอ่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะคะว่ามันอร่อยแค่ไหน เพราะว่าเราไปยืนชิมเขาประมาณเกือบหมดถาดแล้วอะ <laughs> อืมนะข้างในมันเป็นวอฟเฟิลกับคาราเมลนะคะ อร่อยมากเลยอ่ะอ่ะ อืม
อืม
อร่อย
Oh my god.
อืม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 ใครมาหาซื้อได้นะ เอาหน้ากล่องให้ดูอีกรอบ อร่อยจริงๆ
ไปไหนอะมี
รอ tram ค่ะกำลังจะขึ้น tram แล้วก็จะไปไอซ์บาร์
โอ้ยสีสวยมากเลยที่นี่
ฮะ
สีสวยมาก
หรอ
ใช่
หน้าใสเบา
หน้าไม่ใสเลย
นั่นไง หน้าไม่ใสแล้วถ่ายทำไม เฮ้ยเดี๋ยวนี้
อืม
เบอร์เกอร์บาร์
โอ้ย
เฮ้ยรีบหันเลย
เบอร์เกอร์บาร์
you เป็นแบบว่าแฟนพันธุ์แท้แฮมเบอร์เกอร์มากเลยอะ ใครอยากจะ จ้างกินเบอร์เกอร์นี่ <laughs> มาจ้างสามีได้เลยนะคะ นางชอบกินเบอร์เกอร์มาก นะวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ you กินเฟรนช์ฟรายจะให้ ตามใจ you ละ you จะได้กินเฟรนช์ฟรายแล้วโอเคไหม
โอเค
ออกมาจากไอซ์บาร์จะให้เฟรนช์ฟราย you นี่ไงเจอแล้วเขาบอกว่า extra cold หนาวแบบติดลบ
ไอ้ย ใจตั้งมาไหม
ไม่ต้องจ่ายเพราะว่า I มี ticket อยู่แล้ว
ไอซ์บาร์ extra cold
เห็นไหมเราซื้อมาสิบสามเองเขาขายยี่สิบห้ารู้สึกคุ้มไหม เพราะว่าซื้อกับป้าเยอะป้าเลยลดให้ไปอีก
เฮ้ยถูกกว่าเยอะเลยอ่ะ
ครึ่งหนึ่งอ่ะ
ไอ้ปลาที่ไหน
ยังยังไอซ์ไอซ์อยู่ข้างใน
ไม่ไอเลยอ่ะ
ไอซ์นิดเดียวข้างใน
ฮะ
กำลังจะเข้าไปแล้วนะคะ เตรียมตัวกับความหนาว
โอเค วันนี้กำลังเข้าเหรอ
หนาว แก้วเป็นไอซ์เลยอ่ะ
ก็
น้ำส้มเปรี้ยวมาก กินเนื้อย่างรอบดึก
ฟอส กินเอออะไรครับพี่
grill grill
grill เหรอมากินสเต็กเหรอกี่โมงเนี่ย
เพราะว่าตะกี้แบบได้กลิ่นหอมมาก
จริงเหรอ
อุ่นมาก มาก
เออ
ฟินตรงความอุ่น มันเลยจะหลุดก่อน
ชิโน่ ฟันหลุด
ไหนดูดิโยกยังไง
ยิ้มหน่อยยิ้มให้ดูหน่อย
ยิ้มหน่อย
ยิ้ม ยิ้มให้ดูหน่อยอี โลเหมือนเดิม
เราเหมือนเดิมเพิ่มเติมฟันหายไปหนึ่งซี่
คิดถึงเดดดี้มามีหรือเปล่า ฮะ คิดถึงเดดดี้มามีไหม
คิดถึง daddy mommy ไหม daddy ถาม
คิดถึงเหรอ
แต่ดิฉันกลับมากี่วันอีกกี่วัน
อีกสิบวัน <laughs> สิบกว่าวันน่ะตายแล้ว
อีกโอเคไหมอ่ะ นานหน่อยนะเพราะว่ามันบินไกลมากเลยลูก
บายบาย